สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลา ทัมมา พอดีพี่ปลา โอเคพี่ปลาเดี๋ยวพี่ปลารีวิวก่อน
เราออก
ลูกค้าคะมันจะมีรุ่นนี้นะคะอันนี้มันเป็นโช้คสเตนเลสนะลูกค้าเป็นโช้คสเตนเลสแต่ไม่ได้ขายนะคะก็คือมีให้นะคะงานเพิ่งมา ทีนี้เวลาลูกค้าจะแกะ นี่นะ ลูกค้าจะแกะนะ ก็หมุนตรงนี้นะคะเราดูว่าข้างไหนเราหมุนได้เราก็หมุนหมุนหมุนนะหมุนอย่างนี้นะคะ หมุนอย่างนี้นะคะ นี่นะใส่เสร็จแล้วก็หมุนกลับนะคะ อันนี้เป็นโช้คสเตนเลสนะคะ มันจะมีเคลือบนี่มันก็ใส่แก้ขัดไปได้นะคะลูกค้าใส่แก้ขัดไปได้นะก็จะประมาณนี้นะลูกค้าอันนี้ พันเท่าไหร่นะ1,850ใช่ไหม รุ่นนี้1,850นะคะ ก็จะมีแถมต่างหูให้คู่หนึ่งนะ
เราจะไปตกเกาะไหม
นี่นะ ชุดนี้1,850นะลูกค้านะคะ1,850นะคะ1,850
อยู่ตรงโขดหินนั่นแหละ
เดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้าใจว่าอันนี้บิดยังไงนะ อันนี้ ก็อย่างนี้นะคะลูกค้า สีทองยังไม่มีนะมีแต่สีขาวเงินนะ
โอ้ยนิวจะไป เราไปก่อนนะ
พี่ปาสั่งงานมาเพิ่มไม่ละลูก
โอ้ยนิวเนี่ย
ค้าขอได้นะ ลูกค้าขอได้ไม่ขายนะลูกค้าเพราะว่ามันไม่ได้ราคาไม่ได้แบบแพงมาก คือไม่ได้ขายเอามาให้ลูกค้าคนที่ไม่มีโชคอ่ะ เอาไว้ใส่ นะพี่ปาไม่ได้ขาย มีให้ถ้าลูกค้าสนใจอะนะ อันนี้1,850นะคะ มีชุดเดียวนะคะ นี่นะ1,850ต่างหูแถมให้นะลูกค้าก็แถมทั้งอันนี้อันนี้เลยนะคะ1,850
ไม่เห็น
ต่อนะคะ
เราอยู่ตรงท่าเรือจะเสกเรือแล้วน่ะ
ต่อนะจ๊ะเดี๋ยวนะพี่ปาว่าโอเค
เดี๋ยวเราจะขับเรือเร็วๆเลย ขอให้ตก ฟาเลียบอกไปเลยเราจะเล่นกับดาด้า ดาด้าให้เราช่วยฟ้า
อันนี้1,450นะแล้วลูกค้า1,450อันนี้ของวิปาเส้นผ่าศูนย์กลาง5เซนนะคะ1,450 5เซนนะคะ5เซนนะคะอันนี้ได้หยกกวดอิมพันก่อนนะคะ พี่ปาจะสั่งสต็อก ไว้คืองานไม่มีแล้วก็คือพี่ปาก็ปล่อยทีชิ้นหนึ่งนะขายชิ้นนี้หมดก็เดี๋ยวลงชิ้นใหม่ให้ อันนี้1,450นะคะลูกค้า1,450
เฮ้ยอยากได้เนี้ย แต่ไปตกเมฆก่อนนะ ไม่ชอบอะไรทีตัวเอง นิสัยไม่ดี
1,450
ใคร
นี่นะคะ 1,450ค่ะชุดนี้ นี่ตามนี้เลยนะลูกค้าไปใส่ได้เลยนะคะ 1,450นี่นะ 1,450
แต่ดาด้าบอก
ทวงต่างหูมาด้วยนะบางทีลืม
เองอย่ายืนนะ
ลูกค้า 1,250
เดี๋ยวเราบอกเอง มันได้แล้วมันได้แล้ว
พี่ปาล้างให้ก่อนส่งนะลูกค้าเนี่ยก็ประมาณนี้นะ 1,250พี่ปาล้างให้ก่อนส่งนะยังไม่ได้ล้าง ต่างหูยังไม่ได้ล้าง 1,250
เดี๋ยวเราบอกมาเรีย เด็ก
แล้วมีลูกค้า โอนตังมาเรียบร้อยแล้วพี่ปาก็จะให้โชคไปนะลูกค้าโอนตังมาเรียบร้อยละอันนี้รุ่นนี้950 บาทเห็นลูกค้าใส่กับสร้อยไงไม่ค่อยสวยไอ้ลูกค้าใส่กับโชคประมาณนี้นะลูกค้าอันนี้โจรไม่ดักปล้นนะคะเป็นงานสแตนเลสนะจ๊ะ
ฟาเรียมีเงินกี่แสนละ
อันนี้ของลูกค้า
อีก300,000ฟาเรียสู้ๆเดี๋ยวเราช่วย เอง กระโดดอ่ะ หรืออยากให้เรากลับไปรับ นิว มันกระโดดหนีอยากให้ไปช่วย ถ้าตายโทษเราไม่ได้นะ
นี่นะคะ ลูกค้าหมุนหมุนอย่างนี้นะหมุนอย่างนี้นะคะหมุนหมุน หมุนเสร็จแล้วก็เอาโชคใส่ แล้วก็ขึ้นคอนะ ขึ้นคอ แล้วเราก็บิดกลับไปนะ พอเราขึ้นคอเราก็บิดกลับไป หมุนหมุนกลับ
เข้าข้างอะไรอ่ะ
รุ่นนี้ 1,650นะลูกค้าเป็นทับทิมสตาร์นะคะสีพาสเทล 1,650มีต่างหูสีนี้ไหมอ่ะ
ฟ้าตกตรงนี้ฟ้าตกตรงนี้ มันจะได้ไอหิน enchant ไม่ใช่หิน enchant หรอกมันเป็นอะไร สามารถเอาไปทำเรือได้
เดี๋ยวพี่ปาแค่ test นะว่าสีเขาจะเข้ากันไหม
เราตกใจนึกว่านิวเข้า
เจอแล้ว
แล้วนิวซื้อเลย
ก็จะชุดนี้นะคะ1,650อันนี้ก็จะเป็น sunstone นะคะ ล้างก่อนให้นะนี่เป็นงานเงินนะ นี่นะ1,650ค่ะลูกค้า1,650อย่าลืมทวงต่างหูนะบางทีลืม ทวงได้ค่ะพี่ปาไม่อะไรทวงได้อ่ะ สร้อยรุ่นนี้อันนี้เป็นทับทิมแท้นะคะอันนี้ใช้สีขาวนะคะอันนี้แขวนจี้ได้ อันนี้1,650ลดเหลือ1,500พร้อมต่างหูนะ รุ่นนี้อยู่ที่1,500นะ พร้อมต่างหูนะลูกค้าเอาไปใส่จี้ตรงนี้ได้นะจี้ แขวนผ้าก็ได้ที่เป็นสีขาวนะพี่ปาทำให้2เส้นนะคะสีขาวกับสีทอง สีทองก็จะเป็น อย่างนี้นะคะนี่ ราคาเท่ากันนะคะ ในนี้สีทอง ไม่รวมจี้นะคะจี้ 2,500 แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ชุดนี้ชุดนี้ 2,500 นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะไม่มีแล้วมางานชุบอันนี้ชุบ 24K นะ5ไมล์นะ ชุบ 24K นะ5ไมล์
ฟาเรียได้แล้ว
อ่ะ ชุบ 24K นะ5ไมล์นะ
เดี๋ยวปะ
แล้วก็ชิ้นนี้จะสี อย่างนี้นะ
ฟาเรีย
2,500 อันนี้พี่ปาเอามาแถมคอให้เนี่ย 2,500 แล้วคอลูกค้าก็สามารถ เอาไปแขวนกับอย่างอื่นได้เพราะสามารถปลดได้นะลูกค้า
ได้
สามารถปลดได้อ่ะเดี๋ยวลืม รีวิวงานหินก่อน อันนี้เป็น อเมทิสนะคะ
ฟาเรียนะ ขอให้ฟาเรียรีบตกได้เลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูแป๊บนึง เดี๋ยวขายราคาผิด
ตกที่มันเป็น Ancient Age อะ ที่มันเป็น Ancient Age ที่พวกที่เราบอกอะที่มันเป็นสีเขียวๆที่เราตกกันอะ
อ่ะ ลูกค้าอันนี้ประมาณเกือบ18นะ16มิล17ได้นะอันนี้650นะคะลูกค้า650เส้นละ 650 650บาทนะคะ650บาท
หลังกล่อง เองจำไม่ได้
อเมทิสนะคะ650บาท650บาทจ้า อเมไอ ลาพิสลาซูรี่14มิลนะคะ650
เกมห้อง
หยกไทเอ850
มันใช้โปร หรือเปล่า
sunstone เกรดสวยนะ2,500เหลือ1,850อันนี้1,850นะ
โอเคไปฟ้า
ทัวมารีน รุ่นนี้เท่าไหร่นะ
โห
ใช่450หรือเปล่า450นะราคาลดจาก1,250เหลือ450นะ
ใช่
แล้วก็เส้นนี้ 8,500นะจี้แถมสร้อยให้จี้ 8,500นะลูกค้า จี้ 8,500มีชิ้นเดียวแล้วหมดแล้วค่ะจี้ 8,500
ถามว่าหนูรักเอง
นะจี้ 8,500นะจ๊ะ
และอีกอย่างเราก็รักความแดงด้วย
แล้วก็มีสร้อยเส้นนี้นะคะ850 บาทเป็น นี่850 บาทนะอันนี้ประมาณ17 นิ้วได้นะ
เออเกาะใหม่
อันนี้แขวนจี้ได้850อันนี้เป็นลาบาดูไลท์แล้วก็ทัวมารีนนะคะรุ่นนี้850 บาท ประมาณ17 นิ้วนะคะ850
จริงๆมันดราม่าไหมดูนะคนดู
อันนี้ 1,250ค่ะลูกค้าสวยอันนี้ 1,250ทับทิมแท้นะเม็ดกลางสร้อยคอเป็นทัวมารีนนะคะ นี่ 1,250ค่ะ เส้นนี้เป็นทัวมารีนนะลูกค้าทัวมารีนสีเหลืองเน้นสีเหลืองเพราะจะใส่กับไหมทอง รุ่นนี้ก็850นะคะไม่รวมจี้ถ้ารวมจี้นี้ 1,450
ใครเข้าอ่ะ
จี้นี้มีร่องรอยการเดินทางนะ จี้นี้มีร่องรอยการเดินทางให้950จี้ไหมทองนะ งานเงินแท้ค่ะลูกค้าจุกพี่ปลา สร้อยคอ850นะแต่ถ้ารวมชุดนี้ 1,450นะคะ อันนี้จี้โป่งคามนะคะ กัดได้ด้วยรุ่นนี้ 2,500นะคะ เฉพาะจี้ 2,500แล้วก็แถมสร้อยให้ นะคะ แล้วก็มีงานแขวนห้อยพระนะลูกค้า ขายได้เรื่อยๆรุ่นนี้ 1,450 1,450ค่ะลูกค้า สวมหัวได้24 นิ้วนะ นี่ค่ะใหญ่กว่านิดนึงอันนี้ 1,450นะคะเส้นละ 1,450เป็นงานทัวมารีนนะ เป็นงานทัวมารีน แต่ลูกค้าอยากได้ 1,200เส้นนี้นะคะ ขั้นทับทิมด้วยทัวมารีนทับทิมนี่ 1,250ค่ะ ใครอยากเอาไปแขวนพระแขวนได้นะ เดี๋ยวพี่ปาแขวนให้ดู เดี๋ยวหาห่วงก่อน
ไม่ก็ให้เองไปเกาะใหม่ไง
ก็ไปไหนหมดอะห่วง คือพี่ปาหาห่วงใส่พระอยู่
มาถึงกี่แล้ว
หาไม่เจอ <laughs> หาเจอค่ะ
เพราะพวกเราอยู่ในโทกัน
คือเราไปแขวนพระได้พระองค์เดียวนะ แต่ถ้าลูกค้าบอกพี่ปาทำพระ3องค์4องค์5องค์ก็ request มานะทำให้ราคาไม่เพิ่มนะ คือร้อยใหม่ให้ราคาไม่เพิ่ม
เอ้าเนี่ยแล้วข้อความอะไร
นี่นะ อ่ะ อันนี้หลวงพ่อคงนะคะ นี่
พวกเองดันข้อความมาดิ
ก็จะประมาณนี้นะ เวลาลูกค้าแขวนพระก็จะประมาณนี้นะ อันนี้1,450นะคะ จาก 2,500
เดินไปดันข้อความมา
จาก2,500นะลูกค้าเหลือ1,450นะคะ อันนี้โกเมนมีเส้นเดียวนะ เป็นเจียเหลี่ยมนะคะ รุ่นนี้1,250นะคะ ลูกค้า โกเมนค่ะ เจียเหลี่ยมนะลูกค้า1,250
เออแล้วแต่เอง ไม่ต้องมายุ่งอะไร พวกเองดันข้อความให้เราจบดิ
อ่ะ ต่อไปงานโป่งคามสร้อยข้อมือนะคะ850นะคะ ใช้ตะขอตัวเอสนะคะ โป่งคามนะคะสร้อยข้อมือ โป่งคาม อันนี้ไม่ติดไหมเขียวไหมนาคนะคะแต่เส้นนี้อ่ะ เส้นนี้ก็จะประมาณนี้อันนี้850นะคะลูกค้า อันนี้850นะคะ ลูกค้า สติ๊กข้อมือมานะว่า ข้อมือ17 16 15 14แล้วแต่อันนี้450อันนี้เป็นเรือนสแตนเลสอันนี้ เงินแท้ จุกนี้สแตนเลสนะ เนี่ยอย่างเงี้ย250ค่ะลูกค้าเนี่ยอย่างเงี้ยพี่วาขาย250นะ งานแถมก็คือแถมค่ะขายลูกค้าก็คือ250แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ขายแล้วลูกค้าค่ะส่วนมากจะแถม ส่วนมากจะแถมให้ลูกค้ามากกว่า อันนี้ยังอยู่นะคะลูกค้ารุ่นนี้950ชุบ1ไม้นะ ทับทิมสวยนะ950ประมาณ20กะรัตได้นะทับทิมอ่ะ เนี่ยทับทิมสวยนะลูกค้า950นะ950อันนี้1,250นะลูกค้าอันนี้มีสายรุ้งด้วยนะคะอันนี้มาสายรุ้งทำไมถึงมีสายรุ้งมันมีการเนี่ยการเคลื่อนที่เกิดขึ้นหักเหของแสงก็จะมีสายรุ้ง อันนี้เป็นโป่งคามนะคะ free size 1,250งานเงินแท้ รุ่นนี้ชุบ 24K เอ๊ะวันนี้ชุบขาวแล้วนะลูกค้าไซส์55อันนี้1,250ลดให้950 950ค่ะ950อันนี้งานลดนะ ให้950ให้1วงอันนี้ชุบขาวแล้ว950ไซส์55นะ ไซส์55ชุบขาวแล้วลดให้1วง นะคะ อันนี้พลอยแท้นะลูกค้าพลอยแท้ เป็นเพทายนะ ไซส์56นะอันนี้250ลดให้250สวยนะ ไม่ใช่เรือนเงินนะลูกค้าแต่ว่าลูกค้าล้างก็ขาวจั๊วะนะนี่เห็นนะ250มาลดทีละชิ้น2ชิ้นเดี๋ยวก็หมดเนาะ <laughs> มาลดทีละชิ้น2ชิ้นเดี๋ยวก็หมดนะคะ งานมุกงานอะไรก็มีนะลูกค้าเนี่ยรุ่นนี้2,500นะ นี่2,500มีต่างหูให้นะคะ ลูกค้าใส่ได้2แบบนะ ลูกค้าใส่ได้2แบบลูกค้าจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะคะรุ่นนี้2,500มีต่างหูให้นะลูกค้านี่ต่างหูนะ โอเคขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ